ก็ ต่อจากคลิปที่แล้วนะนะ ผมพูดแล้วว่า ต้นยางเนี่ยมันก็จะดูดอาหารน้ำขึ้นไป นะขึ้นไปถึงใบใบปรุงอาหารเสร็จนะฮะ ก็ต้อง ส่วนหนึ่งก็ไปสร้างอย่างอื่นในต้นยาง นะฮะอีกส่วนหนึ่ง ก็ส่งน้ำเลี้ยงเหล่านี้ก็คือส่งเลือดเหล่านี้ ซึ่งแครี่อาหารเนี่ยลงมาเลี้ยงราก นะครับ เพื่อให้รากเจริญเติบโตนะฮะรากเนี่ยสมมติว่ามันอยู่ในดินอย่างนี้ มันดูดอาหารตรงนี้หมดนะ รากฝอยมันอยู่ในดินอย่างนี้มันดูดอาหารตรงนี้หมดมันต้องขยับไปเรื่อยฮะ ขยับไปเรื่อย นะฮะแทงขยับไปเรื่อยจนกระทั่งมันหมดอายุ นะฮะรากใหม่มันต้องสร้างใหม่ ค่อยๆแทงไปแทงไปดูดอาหารหมดมันก็หมดอายุรากใหม่สร้างไปสร้างไปมันหมดมัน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 นั่นนี่มันก็หมดอายุ นะครับ ถ้าน้ำเลี้ยงมันไม่ลงมาลงมาไม่พอเพราะคุณไปกรีดยางเข็นเข็นเข็นกันอย่างเงี้ย แล้วมันเอาที่ไหนอ่ะมาสร้างรากอ่ะ อย่านึกนะว่ารากมันสามารถดูดอาหารไปใช้เองได้ไม่มีนะครับ แล้วรากมันยังมีภาระที่จะต้องเลี้ยงจุลินทรีย์ต่างๆที่ส่งลงมาเสร็จนะมันยังต้องมีภาระเลี้ยงจุลินทรีย์ต่างๆที่อยู่รอบราก นะที่มันอยู่ร่วมกันแบบซิมไบโอซิสเพราะว่ารากเนี่ยมามันจะปลดปล่อยคาร์โบไฮเดรตกับกรดอะมิโนให้กับจุลินทรีย์พวกนี้แล้วจุลินทรีย์พวกนี้มาย่อยในขณะที่มาย่อยเนี่ยมันผลิตเอนไซม์ออกมาเนี่ยเอนไซม์ของมันก็ย่อยธาตุอาหารต่างๆธาตุต่างๆที่มัน fix ไว้อยู่ในดินที่น้ำไม่สามารถละลายได้ นะ ให้ให้ ให้กับรากแล้วรากถึงจะดึงเข้ามาได้ เพราะผมเคยบอกว่าน้ำไม่ใช่ตัวละลายปุ๋ย ทั้งหมดนะฮะส่วนหนึ่งต้องอาศัยจุลินทรีย์ละลาย ส่วนที่จุลินเอ่อส่วนที่น้ำละลายไม่ได้ก็คือจุลินเอ่อธาตุอาหารที่มันฟิกอยู่ในดิน เห็นไหมผมถึงเน้น เรื่องชีวิตในดินของ การปรับปรุงดิน ซึ่งทุกคนมองข้ามไปหมดเลยแล้วเสร็จแล้วก็ไปเอา เอ็น พี เค ใส่มั่งอะไรมั่งเปลืองสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุ นะแล้วนี้ พอเรารู้ว่าโอเค มันต้องอาศัยใบแล้วก็ตอนนี้แล้วก็ ลดการกรีดเข็น นะฮะตอนนี้พวกเราก็ต้องคอยดูว่า ทำยังไง หนึ่งเราต้องคอยดูว่า ต้นยางเราสมบูรณ์อย่างสมบูรณ์แค่ไหน ต้องมองด้วยสายตาออกอันแรกก็คือใบเนี่ยต้องสะพรั่ง เห็นไหมข้างบนใบต้องสะพรั่ง นะอันที่สองเปลือก หุ้มลำต้นเนี่ย นะสีต้องอมแดงอมชมพูนิดนึง เคาะดูแล้วมันฉ่ำ และหนา ถ้ามันฉ่ำและหนาแสดงว่า โพเอมก็คือท่ออาหารที่มันลงมาส่งเนี่ยท่อใหญ่ พอท่อใหญ่ปุ๊บเปลือกมันก็หนาแล้วเวลาเรากรีดเนี่ยเราไม่ต้องกรีดแรงฮะเราไม่ต้องกรีดลึกฮะ นะฮะ แล้วเรากรีดวันเว้นสองวันหรือวันเว้นวันเนี่ย มันยังทำให้โอกาสการฟื้นตัวของต้นไอของแผลมันมี เห็นไหม แล้วขอร้อง ขอร้องอย่าเอาฮอร์โมน ไปใช้ ผมตำหนินักวิชาการคนที่ไปร่วมกับบริษัท ที่มันขายฮอร์โมนนะฮะ ผมตำหนิมากๆเลยว่าคุณขายจิตวิญญาณของความเป็นนักวิชาการของคุณได้ไงที่คุณไปบอกว่า เออใช้ฮอร์โมนพวกนี้แล้วน้ำยางเพิ่ม นะแต่ไม่มีผลต่อต้นยางเลย ถ้าน้ำยางเพิ่มเออถ้าถ้าอันนี้ก็คือเหมือนคนนะฮะ นะแทนที่จะอันนี้ก็ ทำยังไงก็ช่างให้เลือดออกมาเยอะๆแล้วมันอยู่กันได้ไหมอ่ะ พอนานไปนานไปต้นไม้ก็โทรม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 ต้นยางก็โทรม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 จบแล้วปัญหาจบ หยุดเถอะครับนักวิชาการทั้งหลายที่ที่ขายจิตวิญญาณ นะ หรือขายงานวิจัย เพื่อให้ตนได้แค่เงินไม่กี่ตังค์ แทนที่จะพูดความจริงว่าเฮ้ยอย่าทำอย่างนี้นะ นักการเกษตรคนไหนที่มาหาวิธีทำให้ต้นไม้มันสมบูรณ์แล้วให้มันผลิตให้ มีแต่จะไปเข็นไปบีบนะต้องใช้ปุ๋ยตัวนี้นะเราจะให้ผลผลิตสูง จำไว้เลยฮะ สิ่งมีชีวิตเนี่ยถ้าจะให้ผลผลิตสูงเนี่ยทำให้เขาสมบูรณ์แข็งแรงที่สุด นะฮะไม่มีทางอื่น ถ้าเขาสมบูรณ์แข็งแรงที่สุดแล้วนั่นแหละ คุณก็จะเห็น ผลผลิตคุณ นะฮะ สูง นั่นแหละก็คือคำตอบสำหรับพวกคุณ นะฮะอันนี้หน้ายางตายเพราะอะไร พอมันส่งลงมานะมันส่งลงมาน้อยน้อยน้อยท่อยางก็เล็กลงเล็กลงเปลือกยางก็แบน ไอ้ไอ้เปลือกยางก็ บางลงบางลง นะ ข้างบนก็ใบหลอมแหลมหลอมแหลม ข้างล่างก็มีแต่รากเก่ารากใหม่ก็ไม่มี นะ จากที่เป็นรากขาวอวบดูดน้ำได้ดีก็กลายเป็นรากเหลืองรากน้ำตาลรากแดงไอ้รากแดงน้ำตาลรากดำ หมด นะแล้วเสร็จแล้วหน้ายางก็ตาย นะ ไม่เห็นมีนักวิชาการคนไหนไปหาวิธีทำให้มันฟื้นตัวได้เลย นะผมใช้หลักการ PRM การเกษตรรูปแบบ PRM ก็คือทำดินให้สมบูรณ์ นะแล้วก็งด การกรีดยาง งดเลยฮะ แล้วเร่งให้เขาฟื้นตัวเยอะๆ พอฟื้นตัวเยอะปุ๊บนะฮะไซเอ็ม มันสร้างขึ้นไปใหม่ มันสร้างท่อน้ำขึ้นไปใหม่แรกๆมันสร้างได้ไม่เท่าไหร่หรอก นะฮะ พอสร้างใหม่ปุ๊บข้างบนก็เริ่มแตกใบแตกยอดใหม่ พอแตกใบแตกยอดใหม่มันก็สร้างโพเอมก็คือท่อน้ำท่ออะไรลงมาสร้างรากใหม่ ผมถึงว่าวงรอบตรงนี้ท่านป้อนอาหารให้ทัน ให้มันฟื้นตัว ท่านป้อนสารอาหารให้มันฟื้นตัวเร็วๆฟื้นฮะแล้วเสร็จแล้วพอมันสร้างโพเอมลงมาใหม่เนี่ย พอมันสร้างเยอะๆๆปุ๊บเนี่ยพอมันสมบูรณ์เนี่ย ไปกรีดเลยครับน้ำยางไหล ทำไมจะไม่ไหลอะ ต้นไม้เนี่ยมันทำเสาได้ตลอดเวลามันซ่อมสร้างตัวเองได้ตลอดเวลามันไม่ใช่เหมือนสัตว์สัตว์มีไม่กี่ชนิดอย่างเช่นจิ้งจกเนี่ยมันสามารถสร้างรากใหม่ได้เวลารากมันขาด เห็นไหม ต้นไม้เนี่ยมันฟื้นตัวเองได้หมดคุณอย่าบอกว่าแก้ไม่ได้ผมยืนยันว่าแก้ได้เพราะว่า ผมอ่านงานวิจัยแล้วยืนยันว่าต้นไม้มันแก้ได้หมด คุณเข้าใจหลักการตรงนี้ไหมถ้าคุณเข้าใจคุณทำได้ นะ แล้วเอาหลักการตรงนี้ของผมเนี่ยไปทำ คุณมีอยู่ห้าต้นคุณลองทำทั้งห้าต้นเลยครับผมรับรองว่าถ้าป้อนวงรอบทันนะไม่เกินห้าเดือนยิ่งในฤดู ฝน ต้นฤดูลองทำเลย นะอย่าทำฤดูหนาว เพราะต้นไม้มันจะเริ่มพักตัว ฤดูแล้งก็คือพอเลยมกรากุมภาไปแล้วทำได้ แต่ว่าช้าหน่อยสู้ฝนฤดูฝนไม่ได้ โอเคนะเพราะฉะนั้นผมพูดอย่างนี้ทุกคนพอเข้าใจแล้วว่า เฮ้ย ไอ หน้ายางตายเนี่ยกรีดยางไม่ได้หน้ายางอยู่คนนี้ ทำได้หมด ต้นไม้มันสามารถฟื้นตัวมันก็สามารถสร้างตัวเองได้ได้ใหม่หมด นะ อย่าไปเชื่อฮะว่าไม่มีได้ไม่ไม่ได้ เพราะต้นไม้ไม่ใช่สัตว์ โอเคนะ นะครับ